เฮโยสวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมีเนื้อหาสาระเช่นเคยนะครับ วันนี้จะเป็นในส่วนของ part อะไหล่นะครับ part อะไหล่ก็คือชิ้นชิ้นส่วนต่างๆ ในตัวรถนะครับ อันนี้จะไม่เกี่ยวกับพวกเครื่องยนต์หรืออะไรนะ จะเอาแค่ชิ้นส่วนภายนอกนะครับ เผื่อเพื่อนๆบางคนอยากจะเปลี่ยนนะครับ ผมก็ไปหาข้อมูลราคาเป็นราคากลางของศูนย์ Honda โดยตรงนะครับมาให้นะครับ อันนี้ยังไม่รวม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ หมายความว่าถ้าเพื่อนๆไปที่ศูนย์อ่ะจะต้องบวก แวต อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ก็จะได้ราคาคร่าวๆมาก่อนนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆเผื่อบางทีเพื่อนๆไปเฉี่ยวไปชนหรือไปอะไรแล้วต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันเคลมไม่ได้นะครับ การ ไปเฉี่ยวชนมาหรือทำเสียหายเองอ่ะเขาไม่เคลมให้เรานะครับ ทีนี้หรือว่าใครไปชนคนอื่นมาแล้วต้องต้องเสียเงินให้เขาอะนะครับ ไม่มีประกงประกันอะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวจะมาบอกราคาอะไร แบบราคากลางให้ได้รับ ทราบกันนะครับ ก็ทั้งคันเลยนะ ก็จะเริ่มจากไฟหน้านะครับ ไฟหน้าก็จะอยู่ที่ราคา ห้าพัน เอ้ยไม่ใช่สิ หกพันห้าร้อยแปดสิบสี่ บาทนะครับ ไฟหน้านี่คือทั้งโคมเลย ทั้งหลอด ทั้งครอบไฟหน้า ทั้ง โคมด้านในอะนะครับ บาง มันจะมีตัวครอบโคมอีกนะ แต่ว่าถ้าศูนย์เขาขายเขาจะขายทั้งชุด เขาจะไม่ขายตัวครอบอย่างเดียวนะครับ ขายทั้งชุดนะ คือมัน มันรวมทั้งหมดเลยนะครับ เขาไม่ขายแยกชิ้นนะ ถ้าใครจะไปซื้อก็ต้องซื้อทั้งหมดนะครับ ส่วนไฟท้ายก็เช่นกันนะครับ ไฟท้ายก็จะมีทั้งโคมทั้งตัวครอบไฟท้ายนะครับ คือตัวนอกเนี่ยมันจะแตกได้ มันจะเป็นสองชิ้นนะครับ เป็นตัวข้างในกับตัวข้างนอกนะครับ อันนี้ไฟท้ายราคา สี่พันสามสิบแปด บาทนะครับ ราคานี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแพงนะ ถ้าใครไปทำแตกทั้งไฟหน้าไฟท้ายนี่ก็ต้องระวังนะครับ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นครอบท่อ อันนี้ท่อของผมแต่งนะ ถ้าท่อเดิมมันจะมีเป็นเหมือนพลาสติกแข็งๆอ่ะครอบอีกทีหนึ่งนะครับ มีน็อตสามตัวนะครับ ยึด ไอชิ้นนี้ก็จะประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับ ส่วนกันร้อนตัวเนี้ย หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับ ที่เป็นพลาสติกเนี่ยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็แผ่นปิดท้ายตัวนี้ที่ดังๆกันนะครับ แผ่นปิดท้ายตัวนี้ สองร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะครับ นี่ แล้วก็จะมากันตกตัวนี้นะครับ ตัวนี้ หกร้อยห้า บาทนะครับ ที่เป็นสีนะ กันตกมันจะมีสองส่วนนะ มันจะเป็นชิ้นที่เป็นชุดสีพลาสติกกับชุดล่างที่เป็นเหล็กนะครับ ชุดล่างที่เป็นเหล็กอ่ะ มัน หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ก็คืออยู่ข้างใต้นี้ ตัวล่างนี้นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ตัวบน หกร้อยห้า บาทนะครับ นี่อันนี้นะครับ มันคนละชิ้นดำกับชิ้นสีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นบังโคลนหน้านะครับ บังโคลนหน้านี้ เจ็ดร้อยสี่สิบ บาทนะครับ อะไหล่แท้ศูนย์ นี่ครับ นี่คือราคามัน เจ็ดร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ตัวนี้ ต่อไปจะเป็นแก้มนะครับ หรือครอบไฟหน้านะครับ แก้มขวานะครับ ก็คือชิ้นนี้แถบนี้ทั้งกาบเลยนะครับ นี่ ชิ้นนี้ยาวมานี่เลยนะครับ เนี่ยทั้งชิ้นนะครับ ตัวนี้ รวมทั้งสองฝั่งเลยนะ คือชิ้นละแปดร้อยยี่สิบนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ชิ้นละนะสองฝั่งนะ ก็คือฝั่งละแปดร้อยยี่สิบ นะครับ ชิ้นไหนก็ฝั่งไหนก็ราคาเท่ากันนะครับแปดร้อยยี่สิบ ต่อไปก็จะเป็นไฟไอใต้คางตรงนี้นะครับ ชิ้นนี้นะหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับ ตัวเนี้ย นี่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็นชิวหน้าชิวหน้าของศูนย์นะที่เป็นของแท้ที่เป็นรอยง่ายๆอ่ะเป็นรอยเยอะๆนั่นแหละอันนั้นแปดร้อยบาทนะครับที่เป็นสีดำอ่ะนะรวมถึงสีใสสีทุกอย่างด้วยที่เป็นของแต่งนะครับ แปดร้อยบาทนะครับ ต่อไปก็ คิว วี นะครับตัวนี้ที่ชอบไปเปลี่ยนเป็นคาร์บอนกันนะครับ ของแท้ศูนย์ก็แค่สามร้อยเก้าสิบสี่บาทนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวครอบไม้นะครับครอบไม้ที่เป็นชิ้นดำสีดำนะมันจะมีทั้งหมดสามชิ้นนะก็คือชิ้นนี้ชิ้นในตัวนี้นี่นี่นะครับครอบไม้ตัวนี้สองร้อยสิบบาทนะครับ สองร้อยสิบบาทส่วนครอบไม้ที่เป็นจอจอใสอันนี้นะครับจอใสนี้สองร้อยหกสิบสามบาทนะครับ ตัวนี้นะครับส่วนตัวตัวนี้ ตัวไม้ตัวนี้เนี่ยที่เป็นดำๆเนี่ยอันนี้นะครับสองร้อยเก้าสิบหกบาทนะครับ นี่ครับเป็นจะเป็นเนี่ยตัวนี้ สองร้อยเก้าสิบหกบาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็นลิ้นชักนะครับตัวในนะครับลิ้นชักตัวในสามร้อยสิบบาทนะครับก็คือตัวนี้นะครับมันจะเป็น ครอบไปถึงด้านขวาด้วยนะครับชิ้นนี้นะครับ สามร้อยสิบบาทนะครับ แล้วก็ ไอ ฝาเก๊ะนี่นะครับตัวนี้ฝาเก๊ะตัวนี้สองร้อยสิบบาทนะครับที่เป็นสีนะไม่ใช่ชิ้นดำนะที่เป็นสีนี่ สองร้อยสิบบาทนะครับ บางคนเขาก็เอาไปหุ้มคาร์บอนหุ้มอะไรกันนะแล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ชิ้นนี้นะครับทั้งหมดนะครับ สี่ร้อยสามสิบห้าบาทนะครับชิ้นนี้ แล้วก็เก๊ะตัวในเก๊ะด้านในตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ ชิ้นด้านในนะครับชิ้นดำนะครับ หนึ่งร้อยบาท ต่อไปก็ฝา ฝาสวิตช์นะครับ เปิดเบาะนะครับ ตัวที่ว่าใช้ ใช้เนี่ยใช้ไม้ติมแงะนะครับแล้วบางคนก็หายนะครับ ตัวนี้หนึ่งร้อยสิบสี่บาทนะครับ ส่วนช่องเก็บของด้านในนะครับชิ้นดำขอบขอบข้างด้านในสี่สิบบาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้ห้าสิบห้าบาทนะครับมันแยกชิ้นกันนะเนี่ยตัวเนี้ยชิ้นพลาสติกเนี่ยสีดำเนี่ยห้าสิบห้าบาทนะครับ แล้วก็ไล่มาที่ ฝาถังนะครับฝาถังตัวนี้ สี่สิบ บาทนะครับแท้ศูนย์เลยนะครับ สี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็ฝาครอบถังนะครับทั้งอันด้านในก็คือชิ้นเนี้ยด้านในทั้งหมด ชุดครอบทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ อันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท แล้วก็ไล่มาที่ ฝาปิดถังน้ำหล่อเย็นนะครับ ที่อยู่ใต้เท้าขวาเราไอ้ไอ้แผ่นเนี้ยนะครับบางของบางคนหายแงะแล้วหายนะยี่สิบห้าบาทนะครับตัวนี้ มาที่ฝั่งซ้ายนะครับตัวนี้เป็นฝาปิดหัวเทียนนะครับบางคนไม่รู้นะว่าตรงนี้หัวเทียนหัวเทียนรถอยู่ตรงนี้นะครับคือถ้าเราแงะออกมาเนี่ยเราจะเจอหัวเทียนนะครับเราเราเปลี่ยนหัวเทียนเราก็ต้องมาแงะตัวนี้นะครับฝาตัวนี้สี่สิบบาทนะครับ ต่อไปก็ ฝาครอบตรงนี้ฝาครอบกลางนะครับตรงนี้ ชิ้นสีขาวตรงนี้เก้าสิบสี่บาทนะครับ ตรงนี้เก้าสิบสี่บาท แล้วก็พลาสติกตัวนี้นะครับ วางเท้าฝั่งขวานะครับ ไม่เกี่ยวกับยางนะไม่เกี่ยวกับแผ่นยางคือไอ้ตัวเนี้ยชิ้นดำเนี่ยทั้งชิ้นเนี่ยฝั่งขวานะครับ สองร้อยเก้าสิบสี่บาทฝั่งซ้ายก็เหมือนกันนะครับไม่เกี่ยวกับยางนะครับ สองร้อยเก้าสิบสี่บาทเช่นกันนะครับ ชิ้นดำตรงนี้พลาสติกแข็งๆแล้วก็ไอ้ครอบใต้ล่างอันนี้อยู่ด้านใต้นะผมกลับหัวกล้องนะผมก็งงเหมือนกันเนี่ยว่าผมกลับทำไม อันเนี้ยอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดบาทนะครับ แล้วก็มา ชิ้นข้างนะครับ ครอบใต้นะครับตรงนี้จะเป็นรอยกันเยอะนะครับ บางบางคนรอยขูดรอยขีดผมก็มีนะรอยเผื่อใครอยากจะเปลี่ยนนะครับ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่บาทนะครับทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับอันนี้คือราคากลางของศูนย์นะครับนี่ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่บาทนะครับ นี่ ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ไล่มาที่ชุดสีเลยชิ้นใหญ่นะครับ ฝั่งนี้นี่คือตั้งแต่ตรงนี้ เดี๋ยวผมเปิดเบาะ มันจะกินพื้นที่ก็คือชุดนี้นี่ตั้งแต่ขอบนี้นะครับไล่มาทั้งแผ่นเลยนะครับ ไล่มายันยาวมายันไฟท้ายนะครับ นี่ชุดนี้ชิ้นนี้นะชิ้นเดียวนะหนึ่งร้อยเอ้ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาป้าย พี ซี เอ็กซ์ ไม่เกี่ยวนะ เฉพาะชุดสีนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทต่อชิ้นนะครับ ถ้าสองฝั่งก็ สองพัน กว่าบาทนะครับแล้วก็บังโคลนหลังนะครับ สองร้อยห้าสิบสอง บาทนะครับ นี่ก็คือ ราคา ราคาของชุดสีนะครับ ที่ คร่าวๆนะ สำหรับเจ้าตัว พี ซี เอ็กซ์ ปี ยี่สิบเอ็ด ปี ยี่สิบสอง แล้วก็ในอนาคตปี ยี่สิบสาม ที่จะออกจะเป็นราคานี้เลยนะครับ โดยรวมโดยรวมทั้งคันนะ คือสมมติว่าถ้าเอาทั้งคันเนี่ย ตกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสามสิบสี่ บาทนะครับ แต่ถ้าเอาชุดสีอย่างเดียว ชุดสีที่เป็นสีสีไม่เกี่ยวกับชิ้นดำนะ ไม่เกี่ยวกับชิ้นดำ เอาที่เป็นสีสีอย่างเงี้ย รวมทั้งคันเนี่ย ของแท้เนี่ย แปดพันสามร้อย บาทนะครับ รวมเนี่ยที่เป็นชุดสีอย่างเงี้ยทั้งหมดรวมทั้งคันเลยนะครับ ไม่เกี่ยวกับชิ้นดำนะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับชิ้นดำ ใครที่อยากจะซื้อชุดสีเพิ่มไปทำสีไม่เกี่ยวกับชิ้นดำ รวมทั้งคันเนี่ย อยากได้ชุดสีแท้เนี่ย ชิ้นดำไม่เกี่ยวนะ แปดพันสามร้อย บาทนะครับ พวกนี้ไม่เกี่ยวนะ เฉพาะชุดสี แปดพันสามร้อย บาท คุณจะได้เปลือกชุดสีแท้นะครับ เอาไปทำสีใหม่หรือจะเปลี่ยนสีเป็นสีอีกสีหนึ่งแต่ว่าแบบเอาใช้สีศูนย์นั่นแหละนะเผื่อเผื่อมีรถสีขาวอยากได้เป็นสีดำด้านอะไรเงี้ย ถ้าจะไปซื้อก็คือ แปดพันสามร้อย ทั้งคันนะครับ ชุดสี แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะ เดี๋ยวกดไลค์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลมาอีกนะครับ รวมพวกเอาพวกอะไหล่ทั้งคันเลยนะครับ ที่เป็นพวกยางพวกโช้คพวกท่อพวกอะไรพวกเนี้ย ผมจะมาเปรียบเทียบราคาให้ในคลิปหน้า ถ้าถ้าถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำให้คลิปหน้านะครับ ว่าอะไรอะไรอันไหนที่เราควรจะเปลี่ยนข้างนอก หรืออะไรอันไหนที่เราควรจะเปลี่ยนศูนย์นะครับ เพราะจริงๆแล้วของศูนย์บางทีอ่ะราคามันแพงกว่าข้างนอกมากเลยนะ ผมผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้แล้วกันนะครับ ว่าอะไรชิ้นไหนควรควรเข้าไปเปลี่ยนที่ศูนย์ หรืออะไรชิ้นไหนควรเปลี่ยนข้างนอก จะได้ราคาที่ถูกกว่า ในคุณภาพของชิ้นงานที่เป็นของแท้เหมือนกัน ผมยกตัวอย่างให้เลยนะ ยาง ยางหนึ่งเส้นเนี่ยมิชลินที่เราใช้เนี่ย ซิตี้กิฟเนี่ยที่เราใช้เนี่ยยางหลังเนี่ย ถ้าซื้อข้างนอกอ่ะประมาณพันปลายๆนะครับ ถึง สองพัน ต้นๆ นิดๆนะครับ ของแท้นะไซส์เดิมสเปคเดิมนะ แต่ถ้าไปศูนย์คุณจะโดนถึงสามถึงถึง สามพัน ถึง สี่พัน นะครับ เฉพาะแค่ยางเส้นเดียวเนี่ยนะ คือใครที่ดูคลิปนี้แล้วเคยมีประสบการณ์ไปเปลี่ยนอะไหล่ศูนย์แล้วรู้สึกว่าแพงอ่ะลองมาคอมเมนต์ใต้นี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆเขาจะได้เข้ามาอ่านคอมเมนต์ได้รับทราบกันนะครับว่าอะไรบ้างมันถูกมันแพงนะครับ แล้วถ้าคลิปนี้มีคนกดไลค์เยอะหรือว่ามีคนดูเยอะ เดี๋ยวยังไงผมจะทำคลิปต่อไปที่เป็นใน part ของเกี่ยวกับอะไรที่เป็นเครื่องยนต์บ้างนะครับ รวมทั้งท่อรวมทั้งล้อรวมทั้งอะไรเนี่ย แล้วก็เอาเดี๋ยวผมยกตัวอย่างท่อใบหนึ่งเนี่ย ถ้าไปซื้อศูนย์เพื่อนๆรู้ไหมราคาเท่าไหร่ ใบละ แปดพัน นะ ท่อใบเดียวเนี่ย ของแท้ศูนย์เนี่ยใบละ แปดพัน แล้วเพื่อนๆเอาไปแบบเอาไปสับกับท่อสร้างท่ออะไรมา แล้วไปบวกเงินให้เขาอีกอะนะ โคตรแบบโคตรเสียดายอะอย่างของผมผมถอดท่อไว้ผมเปลี่ยนท่อผมยังเก็บท่อเดิมไว้เลยผมเสียดายนะครับ เพราะว่าถ้าเราอยากจะกลับมาเดิมอะมันเสียเงินเยอะนะ แปดพัน เลยนะใบหนึ่งอะแล้วของศูนย์นี่แพงมากที่เป็นของแท้นะครับ ก็วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ วันหน้าวันหลังผมทำคลิปจะได้ไม่พลาดนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ